นาโต้เตรียมที่จะลอยแพยูเครนแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะสื่อทัสก็รายงานค่ะ ว่าทางด้านของเลขานาโต้นะคะสโตเดนเบิร์กเนี่ยแหละค่ะ เขาก็ได้ไปให้สัมภาษณ์ไว้กับสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าให้เตรียมทำอกทำใจเอาไว้บ้างนะคะสำหรับสถานการณ์ของยูเครนในเวลานี้ที่ออกจะไม่ค่อยจะสดใสสักเท่าไหร่ค่ะ หน้าหนาวก็กำลังจะมานะคะ แล้วก็บริบทของโลกในเวลานี้ก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในตะวันออกกลางนะคะ งบประมาณของท่านประธานสภาคองเกรสคนใหม่ค่ะ แล้วก็รวมทั้งการเติบโตของกลุ่มระเบียบขั้วโลกใหม่ด้วยนะคะ แล้วทางด้านของเลขานาโต้เนี่ยก็ยังบอกเอาไว้ด้วยนะคะว่าการตัดสินใจต่างๆที่มีความสำคัญเกี่ยวกับยูเครนเนี่ยนะคะ คงจะต้องเป็นภาระหน้าที่ของยูเครนที่จะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้นำนะคะ ประชาชนหรือว่าท่านผบ.ต่างๆ ก็แล้วแต่ก็ โปรยทางเอาไว้อย่างนี้นะคะ โยนหินถามทางเอาไว้อย่างนี้ล่ะค่ะสำหรับทางด้านของ เลขานาโต้นะคะ นาโต้กับ EU ตอนนี้ก็มา รับผิดชอบยูเครนเต็มตัวนะคะ หลังจากที่สหรัฐผ่านทางโจไบเดนเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านงบประมาณต่างๆในสภาได้ ก็เนื่องจากท่านประธานสภาคองเกรสเนี่ยเป็นริพับลิกัน แล้วก็เปลี่ยนคนใหม่ด้วยนะคะ สหรัฐเองก็ยังต้อง shutdown งบประมาณเลยนะคะ รอดไปทีละประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ล่าสุดนี้ก็จะครบดีลอีกแล้วนะคะ กลางเดือนมกราคมนี้หลัง Happy New Year กันเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักตอนนี้ที่จะช่วยแบกยูเครนก็เป็นของยุโรปค่ะ ซึ่งยุโรปเองก็ไม่ไหวนะคะ อังกฤษเองก็เห็นแล้วค่ะ เป็นมือขวาของอเมริกาอีกทีนึงนะคะ ล้มละลายไป2เมืองแล้วนะคะ เมืองใหญ่ๆยังต้องเอาเดวิดคาเมรอนมาช่วยนะคะ ก็ตอนที่สหรัฐไปสะกิดชวนยุโรปให้มาช่วยยูเครนเนี่ยก็ขับเบนซ์ไปรับเลยนะคะ แต่ว่าตอนขากลับไหนเดินเท้ากลับกันก็ไม่ทราบค่ะ จะว่าอเมริกาตัดช่องน้อยแต่พอตัวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสหรัฐในเวลานี้เป็นของจริงทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเงินเฟ้อดอกเบี้ยภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ ภาวะชัตดาวน์ริพับลิกันนะคะ ไบเดนประธานสภาต่างๆเลยล่ะค่ะ จีนถึงบอกเอาไว้นะคะท่านผู้ชมกล่าวไว้ในสื่อกบฏาเลย ก็บอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่จะต้องจับตาเนี่ยไม่ใช่จีนนะ แต่เป็นเรื่องภายในบ้านของสหรัฐเองมากกว่าค่ะ ก็สหรัฐเองนะคะ ท่านประธานคนใหม่รวมทั้ง แรงกระเพื่อมจากทั่วโลกเนี่ยก็หันไปหนุนตะวันออกกลางมากกว่ายูเครนในเวลานี้นะคะ ซึ่งก็เป็นภาวะเร่งด่วนมากกว่า แล้วยูเครนเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะอิ่มตัวแล้วด้วยนะคะ 2 ปีแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น มีหนำซ้ำทางด้านบลิงเคนไปตะวันออกกลางด้วยตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปห้ามนะคะ แต่ว่าเหมือนกับไปช่วย ปกป้องซะมากกว่านะคะก็เห็นอย่างนี้แล้วค่ะไต้หวันจะว่ายังไงคะเห็นตัวอย่างแล้วนะคะว่าการถูกลอยแพเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างและคำพูดล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็ต้องถามใจไต้หวันดูละค่ะไต้หวันเองก็กำลังจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วนะคะแต่ก็ไม่น่าห่วงมากค่ะเพราะว่าก๊กมินตั๋งคงมานะคะมีการปรับทีมกันใหม่ค่ะยังไงทางด้านก๊กมินตั๋งก็มาแล้วก็คงจะเดินหน้ารวมชาติกับจีนอย่างสันติค่ะก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่จีนเองก็พร้อมที่จะยื่นสะพานเข้ามาโอบรับนะคะมีการเปิดรถไฟความเร็วสูงมารอที่ฝูเจี้ยนแล้วเปิดวีซ่านะคะเปิดการ์ด5ดาวเปิดพื้นที่นำร่องที่ฝูเจี้ยนเตรียมที่จะเดินหน้ารวมชาติอย่างสันติกับไต้หวันแล้วล่ะค่ะก็อย่างว่านะคะนาโต้เองถ้าเขาไม่มีผลงานเนี่ยเขาก็ตกงานนะคะแล้วทางด้านเลขานาโต้ล่าสุดเนี่ยก็ยังพูดด้วยค่ะว่าอุตสาหกรรมรั้วบ้านเนี่ยนะคะควรจะขยายออกไปให้ทั่วยุโรปนะคะเป็นการจ้างงานที่ดีค่ะแต่การจ้างงานของจีนนะคะจ้างโดยการสร้างสะพานสร้างรถไฟนะคะใช้เหล็กเหมือนกันแต่ผลลัพธ์แตกต่างกันนะคะนาโต้เองในเวลานี้ค่ะก็ได้รู้แล้วนะคะพิสูจน์มา2ปีแล้วนะคะก็เห็นแล้วล่ะค่ะว่าผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับในยูเครนนะคะก็ต้องรักษาประคับประคององค์กรของตัวเองเอาไว้ให้ดีก็ต้องสร้างผลงานต่อไปนะคะแต่จีนมองว่าถ้าแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้นะคะทุกคนจับมือกันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องป้องกันตัวเองถูกไหมคะการที่จะจบเหตุการณ์ให้ได้เร็วๆเนี่ยก็คือการเจรจาแต่ส่วนเลขานาโต้เนี่ยเขามองว่าการที่จะปิดจ็อบได้นะคือการที่นาโต้จะต้องเข้าไปสนับสนุน